พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 พิเศษ พิเศษค่ะ มื้อนี้มาหาเลาะกินพี่น้อง มันเป็นนั่นช่วงพักเที่ยงเนาะ ก็คือว่านั่นล่ะค่ะ อยากกินตำแบบตำซั่วแบบ โอ้ บ่แม่น อยากกินตำแบบเผ็ดๆ ตำแบบบ้านๆ แล้วก็เป็นขนมเส้น ข้าวหนมเส้นบีบ บีบแบบฮ้อนๆ อยู่ทางนี่แหมพี่น้องคะเนี่ย ทางมา อบต. ผานกเค้าค่ะเนี่ย เห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อ เนี่ย ร้านแม่ยีปุ้ยนะคะ ขี่เข้ามา มันนี่มีทางมันบ่เจ้า ออกมาจาก ปตท. ปุ๊บ มันจะมีทางป้ายตามเหมือน อบต. ผานกเค้า เจ้าแวเข้ามาเลย แวเข้ามาประมาณ 200 เมตรนี่พี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งทาง นี่ นี่หนทางเห็นบ่น่ะ นี่ทางเห็นบ่ เออ แล้วมาก็จะมาเจอนี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ ร้านอีหยังนี่ ร้านอีหยังนี่พี่น้อง ร้านอีหยังนี่
ร้านกาแฟ
เอาติ ฉันนึกว่าร้านขายต้นไม้ ต้นไม้สูงไปหลายๆ <laughs> มีอะไรขายบ้างหญิง
มีทุกอย่างค่ะ
พูดนะ โอ้ เอาเผ็ดๆ แซ่บๆ เลยค่ะ คุณพี่ ใส่ทุกอย่าง เผ็ด เปรี้ยว เค็ม หนูเน้นน่ะ
ว่ายืนหนึ่ง
บ่เอาหวาน บ่เอาหวาน
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเรื่องหยัง
เรื่องรสชาติ
เรื่องรสชาติ เรื่องกาแฟบ่
แล้วก็ของที่ใช้ค่ะ
ของที่ใช้อะไรบ้าง บอกมาดู
กาแฟกับของดัตช์พุ่นเด้อ
เบอร์
โกโก้กับของดัตช์จ้า
เออ เออ
โอเนมนะจ๊ะ
เออ บ่เน้นกำไร เน้นสะใจ
เน้นสะใจ เน้นขายจ้า
เลิศหลาย ห้างเที่ยว ห้าง
กาแฟก็ใช้ของบอลนะจ๊ะ ไม่ได้ใช้ของไอ้นี่นะจ๊ะ
เออ
แต่ขายไม่แพงนะจ๊ะ
เอาสิ แก้วละจักบาท
แก้วละกาแฟ 40 บาท ชา 35 บาท
เออ ห้างเที่ยวมาบ่พ้อพ่อค้าก็คือนอนเว้นอยู่ใต้นี่
บ่
บ่
ไปเลาะ
โอเค
เกิดมาเพื่อเลาะ
คักหลาย นี่จ้ะสถานที่ แต่ว่าฉันสั่งไว้แล้ววันนี้นะ สั่งข้าวปุ้น สั่งข้าวปุ้น บีบไปนี่ยาย
กำลังค่ะ
บ่ทันได้บีบแม่นบ่ โอ้ เขาจะได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนำ นี่แบบนี้เลยพี่น้องนี่ นี่เป็นหม้อแบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนบีบเด้อ อันนี้แม่ค้านะคะ แม่ค้าเขาบ่เน้นสวย บ่เน้นเขียนคิ้ว บ่เน้นหยัง เน้น <laughs> เน้นเปีย <laughs> เน้นฝีมือ เน้นความแซ่บตัวน้อยยาย สิบีบแล้วบ่ อีบีบแล้วบ่ เออ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะบีบให้
เออ ให้มันฮ้อนก่อนเด้อ เสียยี่ห้อเด้อนี่ ออกคลิปปุ่นได้ยาย ซ่องข่อยดังเด้อ เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บนี่มีคนเบิ่งอย่างหน่อยสามคน พ่อแม่แล้วก็น้อง <laughs> เลิศบ่ <laughs> นี่ใช่ไหม จะทำแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะทำแล้วค่ะ
นี่ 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 เราสิบีบแล้วพี่น้องนี่
เราสิบีบให้
จกแบบนี้ เอา จกแบบนี้ค่ะ นี่
มานะคะ มานะคะ
ตามค่ะ ตามค่ะ นี่ แล้วมันก็จะฟูขึ้นใช่ไหมยาย
ค่ะ รอสักครู่ก็จะฟูขึ้น
รอสักครู่ค่ะ ไม่ต้องเอาหลอดเป่าหรือไม่ต้องเอาอะไรเป่าเนาะ <laughs> เอาผักใส่ บัดที่นี่ รอแป๊บหนึ่ง ในระหว่างนี้เราก็ให้พี่น้องสังเกตค่ะ My friend, you can see this one we call hot noodle <laughs> ข้าวปุ้นฮ้อน ว้าย <laughs> ลมพัดกระเทย <laughs> Hot noodle they will go up here แล้วกาแฟอย่างแซ่บ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่กำลังฟดบุบๆ นะคะ อีกสักหน่อยเส้นก็จะฟดนะคะ โอ้ย ในระหว่างที่รอ ในระหว่างที่รอ เห็นบ่ค่ะ พี่น้องเห็นผานกเขาบ่ค่ะ สวยงามบ่ผานกเขานั่น ตำยังเนี่ยแม่ค้าสิตำยังเนี่ย
สิตำปลาใส่หอยใส่หน่อไม้ใส่หอย
เออ ตำโลด ตำโลด เอารสชาติเจ้าล่ะแซ่บๆ เตะบ่มีกุ้งมีเก่งเตะ
เขาบ่ทันได้ไปตลาดนัดเที่ย
โอ้ ไม่เงี้ยนี่แม่ นั่น ฟูแล้วเหรอ อุ้ย มาไม่ทันทุกคน แล้วเฮ็ดจังไดต่อ ยกไปปุ๊บ ยกใส่น้ำค่ะ ล้างพี่น้องค่ะ ล้าง แล้วก็ โอ้ย เลิศมาก เดี๋ยวไปกินกันนะจ๊ะทุกคน สวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการซัวสะดิ้ง and say hi to all my friends from around the world โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ขอตามหามาโดนแล้วค่ะ ขนมบีบ บีบฮ้อนพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตก บีบฮ้อน บีบฮ้อนๆ เส้นอ่อนๆ นุ่มๆ อื้อหือ แล้วตีนเปื่อยบ่เปื่อยกะยำ นางอ้วนจักเฮ็ดเปื่อยบ่เปื่อยบ่รู้เด้อ <laughs> มื้อหลังสิแก้ตัวใหม่ น้ำยาลาว มีน้ำหวานนำ แล้วก็มื้อนี้เป็นตำค่ะ ตำป่า นี่ พี่น้องเบิ่งเอา ยั่วแฮงค่ะ กินกับข้าวปุ้น นัวแน่นอน My food today นะ like อีสาน noodle style with chicken blood, chicken feet, and they mix together in here. ส้มตำ You eat นะ Eat first. ปาดน้ำยาปลาทูคือปังแท้ยาย ปังมาก ปังมาก เลิศเลิศเลิศ ขออ่อนซ้อน พี่น้อง อ่อนซ้อน เลียดไก่ โอ้ <laughs> ตอนคักตอนแน่ พูดอะ ตอนคักตอนแน่ รุ่นนี้รุ่นจุก ขอบคุณค่ะ เหียซ่าเหียทรายนะ ค่อยกินนะ <laughs> เนี่ย ตีน โอ้ยยาย บ่แซ่บมันเตะปาก ขอจิ้มหน่อพัน กินกับกาแฟ วิเนี่ย coffee อันนี้ทิชชู่ ให้จูกัน เริ่มเลยยาย หิวแห้ง เนี่ย ต้องลองท้องด้วยอันนี้ก่อนนะ ดีเนาะบ่มีแมงวันเนาะยาย เงียบเหรอ ก็เงียบแล้วแม่ เปิด2 มื้อปิด3 อาทิตย์ เงือดหลาย
เปิดไปว่าสงกรานต์พุละ
เปิดไปว่าสงกรานต์เนี่ยเด้อ เปิดเนี่ยเด้ออย่าเลาะเก่งเลยเด้อ
ไม่ค่ะพอแล้ว ว่าใส่ตังค์หมดแล้วนะคุณเอา
เขาบอกแล้ว
เจ้ากับบัตรแล้วไข่ติดเก่งบอกว่าไข่ใส่กันเจ้า
เพราะว่ามันเจ้าเก่งแล้วเนาะ I thought she no work anymore because I come many time she never open. อ้นกาแฟปังมาก ฉันบอกเลย แบบกาแฟแบบ คือแบบถึงความเป็นกาแฟคนกินกาแฟจะรู้ รู้เลยว่าของเกรดพรีเมียม ราคาก็ถึกๆยายบ่ได้พิติมาเมืองอย่าให้ฉันตัวได้มาเมือง มาเมืองเอาแสบแห้ง โอ้โหนัวมากเลยฉันโทรสั่งเธอไปส่งไหมเนี่ย เบ้ยเลิศ
เรียนค่ะเขาน่ะไปส่งนะ
เหรอ เดลิเวอรี่ไม่เกินกิโล
หน้าแปลงก็ไปแล้วเนาะ
เดลิ
ไปส่งให้อยู่กันเนาะ
จากความอยู่แล้วว่าไก่ไก่
เดลิเวอรี่บ่เกินจากโลอ๋อ บ่เกิน2 โลบ่
ฮะ
เดี๋ยว
เราแบบเขา
อ๋อละแวกพานกเข้าทรงอยู่จ้ะ
สีสักดา
เออจีจักดากับทรงอยู่เออ
ไปบ่ได้หรอกเนาะ
น้าแปนบ่ไป <laughs> ชุมแพ้กับทรงบ่ได้ค่ะ
ข้าวโพดบ่จ้า ซื้อแล้วกำลังกินอยู่เนี่ย
อืม
หมาสิการอ้ายเอ้ยมันเป็นหยังดอก
อืม อืม อืมอืมตกลง ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ฉันบอกซกลกบ่เป็นฉัน ตำปลาก็ได้รสชาติคักพี่น้องยั่วแห้ง สะใจ สะใจไม่งีสวบ กินทั้งห้อง สมคำลำลืออยู่ ผู้ใดเขากระซ่า ไม่ใช่ปืนแล้วต่ำแซ่บแซ่บแต่ว่าเราไม่เคยเปิดร้าน เขาซะเอ้า ผู้ใดโทรหานางเอกสู่ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ Someone calling me เดี๋ยวค่อยโทรกลับ ดีแฮง ทำมาแบบนี้ แซ่บ มีอยู่ 1 2 3 4 4โต๊ะพี่น้อง ขันมาพร้อมกันนี่ ไม่ได้กินนะบอกก่อน เดี๋ยวได้หิวไปกินเฮี้ยนแหน่ เพราะฉะนั้นมาจองเด้อ ไม่ได้โปรโมทมันแซ่บอีหลีนั่น ว้าย <laughs> ก็มันคือหญิงอ้อมนะบัดนี้เนี่ย แซ่บนี่ฮะนี่ฮะ
เอาอะไร FC
แซ่บแห้ง
เธอรู้ได้ไง
มาพอเร็วๆมาทักทาย
ไม่เธอรู้ได้ไง
ฉันว่าจะโทรหาเธออยู่
ทำไมเธอไม่โทร
ไม่โทรเพราะว่าฉันคิดว่าเธอต้องมา
ไล่สดอีกเดี๋ยว
เธอต้องได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
มันคือก่อนเหรอ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะออมค่ะ
ออมค่ะเธอฉันจะบอกกาแฟยั่วมาก
อ๋อใช่อร่อย
ปังมาก อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บแซ่บหมดทุกอย่าง
เอาตีน เอาตีน เอาน้ำมันเดียว
ตีนน่ะยังไม่เปื่อย แต่ว่าก็แซ่บอยู่แซ่บอยู่ เพิ่งต้มอ่ะ แม่ค้าก็จะโอ้เปียอยู่ยายเปียอยู่ กำลังกรุบ
บ้าที่หัดขันโตก
กำลังกรุบ ขันโตกกับมันตั้ง
ของตัวเองหรือว่าของพี่ปุ้ย
ของเขาเองเอามา สาวอบตพี่น้อง เบิ่งดูมันนี่แต่งตัวสวยบ่
สวยกีฬาวันนี้
มันสวยอ๋อชุดกีฬาโอเค
วันนี้ทีมชุดกีฬา
บ่มีชุดกีฬาค่ะ ฉันต้องสวยตลอดค่ะ ดีมมีดแก่นค่ะ
ไม่วันพุธเขาให้ใส่ชุดกีฬา
อ๋อ ใช่ไหม อือหือ อืม ตั้งใจ ตั้งใจบ่โทรเอิ้นหมู่ อีไปลี่กิน
ฉันก็ได้กิน
ว่าอีไปลี่กินนะมึงเอ้ย กูอยากอายเด้วะ แนวนี้ตัวเขาว่าหากินพ้อกัน <laughs> มาพบกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ยิ่งกว่าวันมาค้าอีก
นี่
มารอดักเรา
ตุ้งหนิงมาเมื่อใดอะอ้อม
พี่หนิงมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เนาะ
มันบอกเนี่ยสายคุณเด็กเนี่ย มันบอกว่าเขาอะบ่เอิ้นว่าซ่านเจ้าของไปอบรม
เอ้า เออ เจ้าของไปอบรมมันเป็นบ้าป่ะ I hide my friend who come eat alone, but I met her here. หัว หัวไปก่อน หัวไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาทวงหนี้สหกรณ์มาแล้วมันจะไม่ได้หัว
เป็นสไตล์ ฉันอดเรื่องกินน้ำวันนี้เพื่อจะมากิน เพื่อจะมาอุดน้ำน้อง
มันเป็นคาแรคเตอร์
ถ้าคุยว่าแขกก็ไม่รู้ถ้าว่าเปิดค่ะ
งามมาพริก
ฝนก็ตกนะ เริ่มเลย เอ้า ตอนเนี้ยเหรอ
ข่อยสงสัยว่า มื้อใดที่แม่ค้าบ่เปิดร้านเนี่ย ตำรวจมาค้นเฮียนเราเด้อค่ะ เราก็อีปิดเฮียนเล่นไพ่นี่ละ <laughs> หยอกหยอก
นะ
พกจ้า ดูนะมะละกอลำที่หมีอยู่นะ
ไม่รู้หรอก
อ้อมรู้บ่เป็นอย่างฉันจังหู้ฉันไปพ่อเรายุเซเว่นเหมือนเช้านี่
เขาบอกแก
ไปพ่อยุเซเว่นฉันจมให้เรา
กูเจ๊งนะสุ
ไม่แล้วพี่ปุ้ยบอกเหรอ
อืม
มันเจ๊ง
อืม อืม
มีสองอย่างแล้วไปขอ
อืมบ่รวยก็เจ๊งวะ อืม อืม อร่อย ฉันลองค่ะ อยากให้นักเรียนมาเรียนผ่านของเขาด้วยนะคะ
นั่นไง ลูกมีลูกซ้ายอยู่
<laughs> อยู่ใจ อยู่ใจ
บ้านนายะ
โอ้โอ้
เออบ้าน
โอ้
บริวาร
อืม
ว่าก็บ่เป็นหยังหรอก
อืม
ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้นะแม่
ครับ Taste very good
แม่ก็ต้องบอกลูกค้าไว้ไงเผื่อมันไม่มี
มาโฮโคขย
เราไม่เราก็ต้องเขียนคิ้วทาปากไว้ก่อน
อืม
ใส่ได้ว่า
เนี่ยเผื่อมันอะไรเนาะ
ง่ายโต๊ะเนาะ
อืม
เผื่อมันแหงกมันอะไรนะ
อืม
ขากับอ้อนขา
ไม่มีใครรู้หรอก
มันนัวเพราะสิ่งนี้แหละ จะบอก
หน้าน้องๆก็มีแต่ผู้สอบใส่แบบนี้
อืม
ปากเขาต้องแดงไว้พี่ปุ้ย เห็นว่า
แม่เดือดยอด
แป้งมาทาปากแดงไว้ก่อน
บอกพี่ดาเลย พี่ดาพี่ดามานะท้าปากก็แต่
มื่อนี่เลขาพี่ปุ้ยมาแล้วท่านร้องท่านร้องคือสวยเลยว่ามื่อนี้
อืม
ก็ไม่สวย
ที่เรารับแต่งตัวไม่ผ่านเลยไม่ให้มาด้วยวันเนี้ย
บ่ครบ
อืมมาสวยมาครบ
บ่เป๊ะบ่เลิศ
บอกเลย
ต้องเป๊ะ
อืมมื้อเช้านี้ส่งวิดีโอมาให้แต่เช้าๆป่ะ
มา
นิเทศออนไลน์ <laughs> ไม่ต้องย่างไปดอกก็สั่น <laughs> พี่ดารัตน์ เงือดไหล
เออเพื่อนเล่าให้ฟังอยู่
อืม
ว่า
อืม
ท่านร้องแหมไม่แรงขนาด
หึ
ที่ไปซุ่มนิเทศอันนี้ การสอน
<laughs> เอ้าอืม
แต่ธรรมดาแหละเนาะเรื่อง
อืม
ต้องไปให้เบิ่งเลยเจ๊
<laughs> ต้องมาให้เบิ่งเจ้า
หนาวเนาะ
เออ
ไปวันหนาว
มันหนาวอยู่เนี่ย แต่ตอนอาบน้ำเมื่อเช้าไม่หนาวเลย เอาผ้าลงมาก่อน
นิเทศออนไลน์ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะได้ซ้อมไว้ประเมิน PA มันต้องทำคลิปไง ก็เป็นฝึกทำคลิปไปในตัว อืม
แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดคลิป
ไอ้เจ้าก่อนก็มา
เฮ็ดคลิปกิน แต่แซ่บเลยแซ่บ
เอาเผ็ดเฉยๆไม่เอาเผ็ด เอาเผ็ดแน่นอน
มามาแม่
อืม อืมจับ
มาเอาน้
กินคำไหนก็แซ่บโอ้ยผงชูรสยี่ห้อหยังไม่ใช่ปุ้ย ก็แซ่บแห้งแท้ แซ่บอีหลี
เอาสั่งให้น้องเลย
เอาก่อนไหม
เอาเลยเอา
ฉันผอมลงหรือยังอ้อม
ผอมลงกว่าวันนั้น
แน่นอน
มาเฮ็ดน้ำยาเผ็ดๆแน่ว่าสั่นนางบอกของเจ้านะ
สวยด้วย
จะได้ จะได้เฮ็ดจะได้ซื้อน้ำ ขายน้ำฉันน้ำแน่
สวยราศีจับแบบ
เนี่ย
หน้าเนียนมากเลย
ตัวอย่างของคุณ จะได้เป็นคุณนายผู้ว่า คุณนายในอำเภอ
สาธุ หยอดเหรียญ10 บาทสาธุสาธุสาธุโมทามิ
เออ เข้าใจบ่ยิงบ่แม่นซุ่มเธอเห็นหน้าฉันย้ายเจ้าคือหน้าใหญ่แท้เพิ่นว่า ย้ายเจ้าคือปากเตี้ยแท้เพิ่นว่า แล้วกันจอง เออ
อย่างเดียว
บ่ได้ตำบ่
สองสิบ
ได้อะไร
มีอะไรก็ใส่ใส่มาแม่
เออโอเคจ้ะ
<coughs> ไม่ค่ะอินดี้เป็นที่อะไรพี่น้อง อินดี้
ที่แม่มันจะไป
ว้าย ถึกใจถึกใจถึกใจ
เมื่อไหร่ก็ได้จะเนียมทาง
เออ
เมื่อไหร่ก็ได้จะเนียมทางว่าแม่ค้าจะเปิดบ่ แต่ที่ลูกค้าเนี่ยมาถูกว่า มีลูกค้าแล้วมารู้แม่ค้าที่เปิดร้านให้ลูกค้ากินบ่ร้านตัวทำ ที่เปิดบ่
ให้ฝากท้องฝากหยังไว้ได้นะเด้อ
เขาสั่ง
คันที่ปิดกระทักบอกกันนะเด้อ <laughs>
เราต้องส่งให้จ้าลูกค้าเขาแรงเขาแรงจ้า เดี๋ยวเองจะบีบขายเลาะขาย
เมื่อไหร่เปิดร้านมันมีลูกค้าเจ้าก็ตำแจกตัวย้าย เออ
โปรโมชั่น สำคัญมันบ่มีลูกค้ามาเอานี่นะ
พี่
หารอแจก
<laughs>
เลาะ
เลาะแจก
ขายเลย
เจ้าก็ไวยพรมันพี่ดีๆนะแม่
แซ่บ ต่อไปก็จะได้มากินร้านนี้ดูๆ ปลาหมึกกุ้งกึ้งรู้จักเอาลงแน่คุณแม่ อุ้ยจม <laughs> แน่ นี่มาละจำนี่ละย้ายกันนะ <laughs>
ติดต่อผู้ใดดีเนาะ
ของสดน่ะเหรอ หนูเห็นเขาเอาลงอยู่ ในเพจ บ้านจีสักด่าไหมร้านใด
ไม่เอาไหม ชอบไหน
ทำสะอาดนี่ก่อน นี่กับมาม่าโอเคไหมก็ใช่
เฮาบ่ได้อัน มีปัญหาอหย่างกันพี่น้องคะเฮาหักกันคือเก่ากับหญิงอ้อมนะ แต่ว่า ฉันน่ะบ่โทรเอิ้นเล่า เพราะว่าฉันตั้งใจว่าฉันสิรีมากิน <laughs> ฉันนี่ลอยมากินฉันอยากลอยมากินแล้วฉันอยากให้รอนโทรไปรอนเห็นคลิปฉันอ้าวท่านร้องคือบ่เอิ้นฉันจังสิแม่ พลาดซ้ำกว่า <laughs> เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว โรงโม่ไม่มีฝุ่นเลยจ้ะคุณแม่ นอนเกียกเอาก็ได้ค่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนเจ้ากี่เข้ามาเลยมันเป็นถนนลาดยางหมดแล้วเนี่ย สินะแม้จังเลิศนี่รับผิดชอบสังคมเป๊ะเวอร์นะ จริง มันเข้ากับ
วันนี้กินตีนห้างนะ
ตีนห้างแล้วเนี่ย
ไปแม่ค้า
ตีนห้างพี่น้อง
อันนี้ก็จะได้มาซื้อมันบ่ถือเก่าจ้ะ
คอยบอก มันเข้ากันกับน้ำข้าวปุ้น แซ่บ มาเด้อมาเด้อผู้ท้าสีอ่ะ มาเด้อ แซ่บแซ่บ
สีก็ไม่แล้วเชื่อดอก ลูกสาวก็อยากได้สีนั่นสีนี่
โอ้เขาก็เป็นวัยรุ่นเนาะ เจ้าอย่าไปท้าดีเจ้าเสื้อนวอลเปเปอร์นะมาติดอ่ะ
ไม่สิเบิดลายหรอก
<laughs>
ทำที่สีนี้ทำนี่สีนี้อะไรนี่อะไรนี่
แซ่บ ถึกใจพี่น้อง
เรื่องสีไม่
เนี่ย เดี๋ยวดราม่าว่าฉันกินไม่หมดอีกหมดจ้ะ เหลือจะตำส้มขนมเส้นฉันกินหมดแล้วจากคุณแม่ เบาๆ เป็นอีก อิ่ม ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องค่ะ ที่ขอมาติดตามรับชม Thank you all my friends to come talking with me and eating with me. See you next time. I love you. ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ <laughs>